Your fucking hands up.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนกัปตันคนชอบวัดดวงนะครับ นี่ก็เป็นช่อง YouTube ของผมเองนะครับ เพื่อนฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยละกัน วันนี้ครับผมจะมาแนะนำเป็นโปรแกรมสูตรเซียน855นะครับได้ข่าวว่าโปรแกรมสูตรเซียน855นะครับได้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้ระบบเสถียรกว่าเดิมและแม่นยำกว่าเดิมนะครับผมโอเคนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ให้ผมกด Subscribe คอมเมนต์ด้วยละกัน จะได้มีกำลังใจมาทำเทคนิคดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับไม่เข้าใจเทคนิคแนวทางตัวไหนนะครับ ก็สามารถแอด Facebook มาพูดคุยกับผมได้นะครับ นี่ก็เป็น Facebook ส่วนตัวของผมเองธีรภพวิริยะอุดมศิริครับผม หน้าตาก็จะหล่อเหลาขนาดนี้นะครับผม นี่ครับก็เป็นเทคนิคที่ผมได้แชร์ไปล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องผมนะครับเนี่ยครับก็เป็นเทคนิค Time Machine นะครับนี้เป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ ผมก็จะมาเล่นที่ค่ายคาสิโน ct855 นะครับ ค่ายที่ผมเล่นประจำอยู่ขณะนี้ครับ เป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถฝากถอนเป็นระบบออโต้ได้นะครับ รวดเร็วทันใจครับผม วันนี้ผมมาด้วยเงินทุน 20,000 บาทนะครับโปรแกรมสูเซียน855นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ ก็สามารถแอดไลน์ไปขอที่ @SATU55 ได้เลยนะครับผม พร้อมแล้วก็ลุยเลยครับอ้อลืมบอกไปครับโปรแกรมสูเซียน855นะครับ สามารถนำยูทที่เล่นกับเว็บ ct855 นะครับ มาเข้าใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ เป็นโปรแกรมสูตรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เข้าสู่ระบบก่อนเลย พร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับ ผมจะเหลือไว้แต่เสียงคนจั่วไพ่แล้วกันวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นบอทนะครับ บอทนำเล่นนะครับ บอทออโต้ครับนำเล่นด้วยระบบ AI อัจฉริยะนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเทคนิคนโมสามโก้แล้วกัน ผมชอบเทคนิคนี้ครับ ผมจะเลือกเล่นห้องที่มีกราฟนะครับ กราฟแบบขึ้นนะครับ ผมจะไม่นิยมเล่นห้องที่กราฟดิ่งลงแบบนี้นะครับ อย่างเช่นห้องนี้ครับ กราฟดิ่งลงนี้ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นนะครับ เหมือนห้องนี้ครับ กราฟพุ่งนะครับ เหมือนภูเขาเอเวอเรสต์เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตหาห้องสักครู่นะครับ หาห้องสวยๆเล่นก่อนแน่ๆห้องนี้ครับ มีแท่งน้อยๆตรงนี้ครับ มีแท่งเล็กๆตรงนี้ ไป CT01 ครับ
Welcome to Baccarat. You are on seat number 3.
นี่ครับอัปเดตมาใหม่นะครับผม ใช้อะไรก็เดิมเลย โอ้โห ดูครับ มีกราฟเทรนให้ดูครับ บอกไม้1ไม้2ไม้3ไม้4ไม้6เลยครับ ถึงไม้6นะ เดี๋ยว รอดูตานี้นะครับโอ้โห
No more bets, please.
มีพี่คนหนึ่งครับ ลงไม้หมื่นก็มาครับ ตานี้ครับ ศูนย์ให้ไปที่ฝั่งสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตาแรกจะเป็นยังไงครับ ตานี้ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ โอ้โหตาแรกน่าจะโดนนะครับน่าจะโดนครับสำหรับห้อง CT01 แล้วกัน อ่ะ ไปลองดูครับสูตรบอกสีน้ำเงิน
Bet successful.
ลองดู 1,000 ครับ
No more bets, please.
มาลุ้นกันยาวๆครับตอนนี้6 แต้มครับได้อยู่ได้อยู่ครับ6 แต้ม สวยต่ำกว่า6ไป ต่ำกว่า6ไปโอ้โหจั่วแม่นอีก จั่วแม่นอีกอีเวนเอ้ย เอาไงดีครับย้ายห้องไหม ย้ายห้องดีไหม ไปตอนนี้ครับไปที่สีแดงผมจะทบไปที่สีแดง 2,000 ก่อนแล้วกัน
Bet successful.
มาดูกันครับตอนนี้ ถ้าไม่มาตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายห้องนะ ครับ
No more bets, please.
ต่ำๆไป1 แต้มครับ สวยงาม6 แต้มต่ำกว่า6ต่ำกว่า6สวยงามครับกลับมานะครับนี่ครับการเดินเงินแบบผมนะครับเดินเงินแบบมาร์ตินเกลนะครับ ผมก็จะตั้ง stop loss ของผมไว้ที่ 5,000 แล้วกัน ถ้าผมเสียนะครับเหลือ 5,000 บาทผมจะหยุดทันทีนะครับโอเคไปกันต่อแล้วกันเมื่อกี้สูตรเข้านะครับไปที่ฝั่งสีน้ำเงินครับตอนนี้ 4,000 บาทครับ
Bet successful.
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังรับ
No more bets, please.
ชมอยู่ขณะนี้นะอยากได้โปรแกรมสูตรเซียน85ไปใช้ฟรีๆครับก็แอดไลน์ไปขอที่ @SATU55 ได้เลยนะครับผม โอ้โหบอร์ดเวนแล้วครับ บอร์ดคู่มาผีจะเข้ากูนะก้าวหลังครับจั่วดีครับอมวยจั่วดีตานี้ สวยงามครับบวกมาแล้วครับตานี้เรียบร้อยครับ โอ้โหเล่นง่ายๆครับเล่นตามสูตรครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับผมจะไปที่ฝั่งสีแดง ไปที่ฝั่งสีแดงเบาๆแล้วกัน500 บาทครับเพราะว่าดูจากเขาไพ่แล้วผมว่ามันย้อนแย้งกันครับกับสูตรที่ให้มานะครับ
Bet successful.
ตอนนี้ผมชอบ สี
No more bets, please.
น้ำเงินนะแต่สูตรบอกให้มาสีแดงครับผมต้องลงตามสูตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับตอนนี้ โอ้โห2 แต้ม3 แต้มโกงไป โกงไป เรียบร้อยครับ7อย่าเข้า8แล้วเรียบร้อยครับ4 แต้มกินเบาๆครับโอ้โหขนาดไม้ไม่มั่นใจนะครับผมแทงเองเนี่ยผมผิดนะครับเนี่ย มาตานี้ครับผมจะไปที่ฝั่งสีน้ำเงินก่อนตานี้ 1,000 แล้วกันตามสูตรบอกนะครับ
Bet successful.
สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับตามที่สูตรบอกมานะครับที่ผมวงไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ
No more bets, please.
มา ฮึบ ผีเข้าเรียบร้อยครับป๊อก9ครับผม เรียบร้อยครับบวกมาที่ 6,375 บาทครับตอนนี้ ถูกมานี่4ไม้ติดแล้วนะครับเนี่ยผมเองครับ4ไม้ติดแล้วครับผมไม่ได้คุยครับตอนนี้อ่ะไปที่ฝั่งสีน้ำเงินต่อตอนนี้ 6,000 เลยเอากำไรทั้งหมดมาลงครับ
Bet successful.
เอากำไรทั้งหมดมาลงตอนนี้ครับ
No more bets, please.
สวยๆมา7แต้มสูงครับแต้มสูงถือว่าแต้มสูงครับ สวยงามครับ3 4อย่าเข้ามานะเรียบร้อยครับโอ้โหนึกว่า4เข้าครับตกใจหมดเลย โอ้โห กำไรดีมากครับถูก5ไม้ติดแล้วครับตอนนี้5ไม้ติดแล้วครับดูของผมได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งสีแดง 1,000 แล้วกัน
Bet successful.
ไปเบาๆก่อน 1,000 ครับ มาด้วยทุน 20,000 ตอนนี้ก็บวกมาที่ 12,000 แล้วนะครับตอนนี้
No more bets, please.
จะถูก6ไม้ติดไหม ต่ำๆไป5แต้มป๊อกมาป๊อกมา โอ้โห3แต้มชิบหายนะครับลดแต้มไป ลดแต้มไป สวยงามครับ1แต้ม สวยงามครับ2แต้มครับ6ตาติดครับผม6ตาติดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหรอดตัวไปครับ โอ้ถอนเงินดีกว่าครับตอนนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอนเครดิตหมดเลยแล้วกันครับโอเคถอนเครดิตกันเลยครับ โอ้โหมาด้วยเงินทุน 20,000 บาทนะครับถูก6ไม้ติดนะครับผมจะถอนหมดเลยแล้วกัน ยืนยันการถอนเงินครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับสนใจโปรแกรมสูตรเซียน855นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปขอที่ @SATU55 ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ละกันแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมจะมาแนะนำเป็นเทคนิคตัวไหนก็โปรดติดตามช่อง YouTube ผมไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ